ครึ่งแรกเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ สีน้ำเงินทีมเจ๊โปร่ง สีแดงหนูเองจ้ะ เกมกำลังจะเริ่มนะครับ ถึงเวลาหลัง ผู้ตัดสินสุรเชษฐ์ทองคำเป่านกหวีดทีมเจ๊โปร่งได้เคลียร์บอลเล่นก่อนครับซัด ทดสอบเลยมา เลยหัวผู้รักษาประตูธนาปรเมศไป สราวุธ เปิดมาให้กับพัทรพงศ์กระเวกพักมาให้กับพิพัฒน์พลมงคลพันธ์ฝากคืนมา พัทรพงศ์กระเวกให้สมจิตเสงี่ยมจิตออกให้เฉลิมพงศ์พิลึก โอ้โหโดนหมายเลขเก้าเก้าจิ้มไปนะครับอดิศักดิ์แผ่ทองครับ เดินสั้นเร็วมา เฉลิมพงศ์ยิงมุมแคบโดนเข้าหน้าต่างครับ เสมอกันศูนย์ศูนย์ครึ่งหลังเพิ่งจะเริ่ม เอามีโหม่งชงมาไม่ผ่านสราวุธจินดาพงศ์มาที่พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ ออกซ้ายมาให้สมเกียรติเสงี่ยมจิต พัทรพงศ์ชิงคืนมา เฉลิมพลล็อกเข้าขวา โดนฉกไปได้ครับลูกนี้ แทงมาไม่ผ่านหมายเลขห้า อนุสรณ์จันทวงศ์เปิด ตรงนี้ เล่นจังหวะบอลกลางอากาศสมเกียรติได้ก่อนครับ สมเกียรติออกบอลเร็วมาให้กับเฉลิมพงศ์จับยาวนิดนึงครับพิพัฒน์พลมาล้องอยู่ ได้กันอยู่ครับตรงนี้ เกมคืนให้อนุสรณ์จันทวงศ์สราวุธจินดาพงศ์ตักย้อนกลับมา ครึ่งเวลาหลังครับ กลุ่มเจ๊โป่งได้บอลบ้าง อยู่หลังไปให้กับ สิริพงษ์ขอนทอง สิริพงษ์โดนพิพัฒน์พล มาทางนี้ทันไหมเอ่ย ยังทันอยู่ครับ อดิศักดิ์แผ่ทองเปิดติดเฉลิมพงษ์ เหลือที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับครึ่งเวลาหลัง ในทุ่มครับทีมเจ๊โปร่ง อดิศรวงบัวงาม ยังได้บอลที่ วางอะไรนะ วางอาวุธเนี่ย วางอาวุธทองเช็ค อดิศรจันทวงศ์บัง เกี่ยวนี้ออกมาได้ครับให้มาที่พัทรพงศ์ ที่คืนไป อนุสรณ์จันทวงศ์ ก็ โอ้ยิงเลยครับแม่ ติดอดิศักดิ์แพรทองสมเกียรติเสงี่ยมจิตบังตอกส้นให้เฉลิมพงษ์พิลึกเฉลิมพงษ์ที่มาสมเกียรติให้พิพัฒน์พลเล่นยิงไกลครับ ติดสิริพงษ์ขอนทองตรงนี้เฉลิมพงษ์ปั๊มลูกกระจอกออกด้านข้าง ผู้ตัดสินมีการเปลี่ยนตัวทางฝั่งทีมเจ๊โป่งครับ หมายเลข สี่สิบสี่นิรุต บุญเปรมบุญเม่นนะลงไปแทน เก้าสิบเก้าอดิศักดิ์แพรทองครับ ราวุฒิจินดาพงศ์มาที่สมเกียรติสมเกียรติให้ไม่ถึงครับตรงนี้ โอ้อนุสรณ์ซัดไกลเลยครับ ต้องทัดบอลโดนผู้เล่นของทีมเจ๊โป่งออกและเตะมุมครับทางฝั่งทีมหนูเองจ้ะ เล่นสั้นมาให้สมเกียรติแต่พลิกมาไม่ได้ครับ โอ้ตรงนี้ลูกไปถึงเฉลิมพงษ์พิลึกออกบอลเร็วมาให้พิพัฒน์พลไหลต่ออ่าตรงนี้ ผู้ตัดสินชี้ไปที่มุมธงอีกครั้งโดนผู้เล่นของทางฝั่งทีมเจ๊โป่งออกไปครับ เล่นสั้นเร็วให้พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ฝากไว้ให้พัทรพงษ์ปาเต็กครับตรงนี้ เด็กทุ่มครับทางฝั่งทีม เก็บหนูเองจ้ะ พัทรพงษ์การเวก พัทรพงษ์ทุ่มให้พิพัฒน์พลโอ้ จากบอลแรกลั่นออกจากเท้ายาวไปครับ ทุ่มครับเจ๊โป่ง สุรทิตจันนาคทุ่มไปเฉลิมพงษ์พิลึกได้บอลก่อนครับให้สราวุธ ให้กับ วุฒิชัยกาลพฤกษ์ วุฒิชัยมองตั้งมา เฉลิมพงษ์ดอกมาให้กับ
ประชาชนชายนะครับวังตะแบกนะครับ ถ้ามาแล้วรายงานตัวด้วยครับ ผู้จัดการทีมของทีมวังตะแบกนะครับ ตอนนี้นอมอเตอร์รออยู่นะครับ
เอา
คือตอนนี้นอมอเตอร์เนี่ยเป็นที่หนึ่งในสายใช่ไหม
สราวุธ
เป็นที่หนึ่งแล้วครับ นอมอเตอร์เป็นที่หนึ่งในสายแล้วครับเพียงแต่ว่าแข่งให้ครบแมตช์ครับให้ให้ครบนะครับ
เริ่มตั้งเกมใหม่ครับทางฝั่งทีมเจ๊โป่งผู้รักษาประตู อนุวัฒน์สังคงว่าไม่ใช่ครับหมายเลข น่าจะเป็นณัฐวุฒิเกตเนียมครับ เฉลิมพงษ์พิลึกโอ้ยพัฒนพงษ์กระเวกโอ้ไม่ได้ครับพวกนี้โอ้โห ประตูก็เข้ามาบล็อกเร็ว หลังเลยนิดเดียวครับกองหลังเข้ามาเพียบเลยสราวุธออกบอลมาให้วุฒิชัยกระพึก เอา ไม่ผ่านกองหลังของฝั่งเจ๊โป่งครับ อย่าลืมนะใครที่มีโทรศัพท์มือถือ เล่นอินเทอร์เน็ตหรือคอมตั้งโต๊ะได้ เอา YouTube หรือ Google พิมพ์คำว่าฟุตบอลบึงมาลย์ครับครั้งที่สิบเก้า ไป จะได้ดูว่าหลังจบรายการนี้แล้วจะทยอยลง เป็นวันๆไป ตั้งแต่วันแรก เท่าที่บันทึกไว้ได้ โอ้ยเคลียร์มา สราวุธถึงก่อนครับสราวุธจินดาพงศ์ ออกมาหมูธนพงศ์ชิงสวยครับตรงนี้ รู้เลยครับว่า โอ้ย เท้าสุดเท้าจากนั่นครับจังหวะนี้ของทีมเจ๊โป่ง สราวุธเห็นท่าไม่ดีขึ้นหน้ามาได้แน่นไปหมดคือหลังเลยครับ นี่พิพัฒน์พล สมเกียรติยิงไกลครับประตูทุบออกมา กองหลังเห็นท่าไม่ดีเคลียร์ทิ้งไปเลยครับ สิริพงษ์ขอนทอง ยังเสมอกันที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ บอล แลกกันสนุกนะครับ ช่วงสองสามนาทีที่ผ่านมาในทีมหนูเองจ้าครองบอลได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าปิดบัญชีไม่ได้ครับ แต่มุมของทีมหนูเองจ้า พิพัฒน์พลยกมาสราวุธโอ้เวิร์ดทันไหม สราวุธต่อเข้ากลางเฉลิมพงษ์บัง โอ้ทีมเจ๊โป่งก็เข้าเพชรเร็วเหมือนกันครับ เฉลิมพงษ์ลองยิงไกล ก็ไกลจริงๆนะ คู่ต่อไป วังตะแบกมากันหรือยังเอ่ย พบนอมอเตอร์มันอีกคู่นึง นอมอเตอร์ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยครับ นอมอเตอร์ทีมจากตำบลคลองพิไกรครับ ส่งทีมมาโดยร้านนอมอเตอร์ครับคุณธเนศสทธเนศสกุลวดี ลูกชาย นำทีมมา เกียร์ทิ้งออกได้ครับกองหลัง นิรุตบุญเม่น แต่ช่วงครับทางฝั่งทีมหนูเองจ้ะ พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ทุ่มให้เฉลิมพงษ์พิลึก ล็อกนิดนึงอีกหน่อยไม่ได้ครับ เจ้าหมายเลขสิบโอ้โหจ่ายพลาดครับตรงนี้แต่แก้ไขคืนได้เร็วครับ ทีมเจ๊โป่งนิรุตบุญเม่น ออกไปทางกว้าง ให้อดิศรวงบัวงามคืนไปทีแรงไปครับ ฝั่งนี้ เหมือนกับจะ มีสกอร์เกิดขึ้น สีเหลืองทีมอะไรเอ่ย การประสิทธิ์สีเหลืองทีมอะไรทำประตูได้แล้ว นาบารเมศครับผู้รักษาประตูทีมหนูเองจ้ะ เอาไง เอาตรงนี้ไปได้ไหม อ่า เห็นบอก ให้เล่นต่อไปครับ สมเกียรติออกมาพิพัฒน์พลจ่ายคืนมาสมเกียรติ โอ้ตรงนี้ติดไม่ผ่าน สมเกียรติบังคืนให้พัทรพงศ์กระเวกออกบอลเร็วให้พิพัฒน์พลจ่ายมาโอ้โหตรงนี้ ของหลัง เหนียวแน่นครับทีมเจ๊โป่ง สิริพงษ์ขอนทอง เกมใหม่ครับทางฝั่งทีมเจ๊โป่งยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ วิดีโอแห้งครับ
นี่
ถอดแบตออกจอก็แห้ง โอ้โหยิงแม่ไม่ ตรงกรอบติดบล็อก เริ่มเกมใหม่ครับสราวุธจินดาพงศ์ให้โอวุฒิชัย เป็นตำรวจด้วยนะตำรวจวัยรุ่น สมเกียรติเสงี่ยมจิต บังไว้เหนียวครับแต่เข้ามาแถวสองไม่ได้ครับ ทีมเจ๊โป่งเปิดไปเอาลูกนี้ถึงก่อนแล้วครับมาแก้ไขได้เลยครับสราวุธจินดาพงศ์ให้ที่โอวุฒิชัยจ่ายไปพิพัฒน์พลพิพัฒน์พลคนพ้นบังพลิกออกขวาไป บังอีกทีโอ้ล็อกเก้าสิบองศามาได้ครับ โอ้โหเขาด้านหลังฟาว
เอาได้เนี่ย <laughs>
โอ้โหลูกพี่ใจเย็น
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดได้เหลืองไปครับ มนัสรอดเจริญ
<laughs>
โอ้ ไปแล้วครับไหน ในฟุตบอลมีอีกคู่เหรอฟุตบอลหญิงมีคู่เหรอ
อืมผู้หญิงตกค้างเมื่อเช้า
เหรอ อ๋อมาสนามนี้ดีกว่า
สนามไหนก็ได้
สนามนี้ดีกว่าจะได้บันทึก ใครเจอใครอ่ะ
ลูกประดูก็ น้องหลวง
อ๋อ
คือประดูกับหนองหลวงนะครับ ทีมบอลหญิง
เออบอลหญิงนี่ไม่ค่อยได้บันทึกนะบอลชาย
เมื่อเช้ามัวติด ติดอะไรก็ไม่รู้แล้วติดภารกิจ
อ่า
จบการแข่งขันนะครับ
อ่า อ่า
บอลประชาชนระหว่างสีแดงเป็นไงผล
ศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ศูนย์ไปจับฉลากเลยนะครับอีกสักครู่หนึ่ง
อ่าจับฉลากเลยครับนะ
หนูเองจ้ะ
สายนี้คะแนนเท่ากันนะครับ
เออคะแนนเท่ากันสามทีม เอาเข้าสอง เออเจ๊โป่ง หนู
หนูเองจ้ะ
แล้วก็อะไรนะ
หนูเองจ้ะ
เออหนูนั่นแหละเกียรติพูดเองจ้าไม่พูดพรุ่งนี้
อ่า <laughs> เรื่องหนูพุก อ่าเดี๋ยวถ่าย ถ่าย
อ่า
อ่าทีมหญิงเตรียมนะครับ
คลิป
อ่าวังตะแบก
สามทีมครับนะสามทีมรองสมานด้วยครับ
อ้าว ลืมนะ เหนื่อยขึง
มือถือไม่นู่น
<laughs> โอ้โห โอ้เวลานิดเดียวยังอุตส่าห์แรปมานะ อ่าเวลา
ทีมวังตะแบกมาไหมครับ